สวัสดีครับ ผม Stick In Channel นะครับผม และในคลิปนี้นะ ผมจะทำการออกสำรวจตามหาหมู่บ้าน NPC นะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะฮะ เราได้สำรวจไปแล้วเราก็เจอกับหมู่บ้านร้างนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะ ผมจะออกสำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำดาบนะฮะ หลังจากที่ผมไปขุดเหมืองมาใช่ไหมฮะ ก็ได้เหล็กมา 46 ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคราฟดาบเหล็กนะฮะ คราฟไม้สติ๊ก แล้วก็ดาบ โอเค แล้วเราก็ของเก็บไว้ที่บ้าน โอเค ตอนนี้ข้างนอกมืดนะฮะ เดี๋ยวทำการนอน เดี๋ยวต้องเอาเตียงนอนไปด้วยนะฮะ เผื่อมืด เดี๋ยวผมจะออกสำรวจทางนู้นนะฮะ ทางที่เราเจอหมู่บ้านร้างนะครับ ไปกันเลย ระวังซอมบี้นะฮะ เฮ้ย มีซอมบี้ตัวเล็ก เฮ้ย ครีปเปอร์ หนีก่อน อันตราย ตอนที่ไปขุดเหมืองก็เจอนะฮะ สะดุ้งเลย ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านะฮะ จะเป็นไบโอมสวรรณานะฮะ ไปเลย อุ้ย นี่นะ นี่เป็นหมู่บ้านร้างนะที่เราเจอ เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปทางนี้นะฮะ ขอไก่สักตัว โอเค ไปต่อ ตรงนี้เป็นน้ำนะ เดี๋ยวเราไปทางโน้น อันนี้ก็จะเป็นภูเขา ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้นไป แต่ผมเห็นแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านะฮะ นี่ แต่มีถ้ำอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านก่อนเลย นี่อยู่ตรงนี้ จะเป็นหมู่บ้านร้างไหมเนี่ย ไม่น่าร้างนะฮะ เพราะว่าไม่มีใยแมงมุม โอเค ในที่สุดนะครับ ผมก็เจอหมู่บ้าน NPC นะฮะ นี่ เราอาจจะขยายพันธุ์วิลเลจเจอร์นะฮะ เรายังไม่มีเอมิรอนนะฮะ เราต้องขโมยสักหน่อยนะฮะ การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ผมก็จะขโมยของมันนะฮะ การขโมยเป็นสิ่งไม่ดี แต่เราก็ยังขโมย บางครั้งก็งงเหมือนกันนะฮะ นี่แผนที่ เรายังไม่ต้องการไว้ก่อน ขนมปังเอามาด้วย โอเค ไปบ้านหลังอื่น อันนี้เป็นโรงอะไร อ๋อ โรงเผาถ่านนะฮะ เผาแร่ อันนี้ไม่มี ไม่มีกล่องเก็บของกันเลยเหรอ หมู่บ้านนี้นะมีโบสถ์2ที่นะครับ มีอันนี้แล้วก็อันนี้ นี่ลองเข้าไป นี่ก็ไม่มี ลามะ อุ้ย อะไร อ๋อ ถ้าเราตีลามะนะฮะ มันจะถุยน้ำลายใส่เรานะ ลองไหม ลองอีกสักครั้ง นี่ มันจะถุยน้ำลายใส่เราแล้วเราก็จะเลือดลดไปครึ่งหลอดนะฮะ ได้ทันตะวันมาด้วย ไม่มีกล่องเก็บของกันเลยอะ เอ๊ะ เดี๋ยวลองลง เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร มีลาวาด้วยนะครับด้านหน้า หมู่บ้านนี้มันติดอยู่กับภูเขานะฮะ มันมีนู่นด้วยด้านบน ให้เป็นหมู่บ้าน ให้เป็นบ้าน เออ นั่นแหละ สองอย่างนั่นแหละ <laughs> ทำไมเราอยู่บนภูเขา เราจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ลองไปสำรวจด้านโน้นดีกว่า เฮ้ย โจร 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 หนี หนี มันอยู่ในบ่อน้ำ ตีระฆัง เราต้องไปตีระฆัง ไม่งั้นเดี๋ยววิลเลจเจอร์จะโดนฮะ แล้วเราก็จะโดนไปด้วย นี่ตีระฆังแล้ว มันมีโจร มาดิ มา แต่โกเลมไม่มีเลยเหรอหมู่บ้านนี้ ตอนที่มายังไม่เห็นเลยนะครับว่ามีโกเลม โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย